สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะลักก็จะพาทุกคนนะคะมาชม บรรยากาศนะคะแถวร้านใหม่นะคะ ซึ่ง อันนี้คือลักเดินมาจากอารีนานะคะลักก็ให้ทุกคนนะคะดู แบบบรรยากาศนะคะแบบว่า ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ซึ่งสวยมากเลยนะคะ คือฝั่งเนี้ยมันจะเป็นสนามฟุตบอลแบบว่าโคตรอลังการนะคะ สวยมาก คือเราเดินจากอารีนามาแล้วเราก็จะเห็นโรงเรียนนะคะ ซึ่งแบบ หลังจากหลังเป็นข้างหลังของอารีนาเนาะ เดินมาแล้ว คือมันก็จะชื่อว่าที่อยู่มันจะเป็นGrünen Moos นะคะ ก็คือร้านอาหารชื่อว่า Sportfeld นั่นเอง คือบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็แอบไปซื้อของขวัญให้สามีมานะคะนี่ ก็เตรียมเซอร์ไพรส์นะคะแบบว่า คือการเซอร์ไพรส์มันก็เป็นสไตล์เราอะ เดี๋ยวอาจจะมีอะไรพิเศษหน่อย คือก็ตั้งใจทำให้เนาะ คือของขวัญที่เขาได้จากเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามอะมันก็มีคุณค่าทางจิตใจเนาะ คือผู้ให้ให้ในลักษณะนี้เขาก็จะต้องคิดถึงว่าเราให้อะไรเขาอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ซึ่งแต่ก่อนนะเป็นการให้ที่แบบว่า ให้ผ้าพันคอสีชมพูเอยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งก็ตลกอะแต่ก่อนเนาะ ให้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> ให้ อะไรอย่างเงี้ยพวกเสื้อ นี่นะคะทุกคน สวยงามมากนะคะ ในป่า คืออันนี้มันจะเป็นกล้องแอปนะคะ ส่วน ขออภัยด้วยนะคะทำคลิปไม่ค่อยดีเลยนะคะ <laughs> แต่คือทำได้แค่นี้แหละ ตอนนี้นะ นี่นะคะก็เดินมาถึงแล้วนะคะ ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ ไม่ไกลเลยนะคะ ดูข้างหน้า นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน แต่เราต้องเอาของขวัญไปซ่อนก่อนนะคะทุกคนเพื่อที่คือ จะไม่ให้เขารู้นะว่า เราแอบซื้อของขวัญแล้วนะ ก็เตรียมตัว เพราะว่าพอเรามีของขวัญแล้วใช่ไหม เราก็จะเตรียมเซอร์ไพรส์เขาอย่างอื่นต่อนะคะ ซึ่งแบบ เฮ้ย เห็นไหมต้นนี้มันร่วงแล้วนะคะทุกคน ตอนที่เห็นล่าสุดใบมันยังเต็มอยู่ใช่ไหม ตอนนี้มันร่วงคือเกือบหมดแล้วเป็นแบบนี้ ก็ให้ของขวัญสไตล์มาดามเนาะ เพราะว่าเราแบบ เราก็ให้ได้ในลักษณะที่เราให้ได้ประมาณนี้อะ เดี๋ยวรักจะต้องเข้าไปในร้านนะคะ ซึ่งร้านอยู่ตรงข้างหน้ารัก นี่นะ นี่นะคะ ร้านจะอยู่ด้านในอ่ะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันเสาร์ เดือนตุลาเนี่ย ตรงกับวันที่ 30 หรือ 31 นี่แหละ วันเสาร์อ่ะ โอเค